ว้าว
สวัสดีครับหมอกวางวีสแควร์นะครับผม
สวัสดีครับ ทิมมี่ครับผมวันนี้มีปัญหาเรื่องของอ่าใต้ตาคล้ำครับดูร่องมันลึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ครับ ผมเขาสดชื่น
ใช่
ก็สำหรับปัญหาร่องใต้ตาลึกของคุณทิมนะครับผมสามารถแก้ได้ด้วยการใช้ฟิลเลอร์ใต้ตา
力抜いて楽楽遊び働いて曲書く。
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วครึ่งหน้าทำเสร็จมันจะเห็นทันทีดูออกเนาะจากที่เป็นหลุมๆนะครับเทียบอีกข้างเห็นชัดเจนมันเต็มขึ้นมาเจ็บไหมตอนฉีด
อื ม ชัดเจนขึ้น ใช่ อย่างที่คุณหมอบอกเจ็บแค่ยาชาตอนอื่นก็สบาย
ตอนจะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกข้างหนึ่งเลย ก็เราฉีดฟิลเลอร์เสร็จแล้วเนาะเรามาต่อกันด้วยการฉีดโบท็อกซ์
スワッグ俺たちにしかないスワッグ肩の力抜いて楽楽遊び。
หลังจาก เจ็ด วันที่ผมได้ทำมารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นริ้วรอยหายไปหน้าอ่อนวัยขึ้นเห็นผลตั้งแต่แรกทำเลยนะครับ